สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้บรรยากาศพอไปได้นะครับอ่ะเวียดนามชุดใหญ่กลับเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่ <laughs> เงียบๆไปอาทิตย์นะครับ ต้นสัปดาห์ว่างหันนะครับ หลังจากที่มีการเข้มงวดเรื่องงัวตัวแม่นะครับนะครับกับช่วงนี้ก็ผ่อนปลนกลับมาแล้วนะครับผ่อนปลนแล้วนะครับเวียดนามชุดใหญ่ทีมซื้อก็กลับเข้ามาแล้วนะครับนะครับอ่ะวันนี้เป็นไงเนี่ยนะครับอ่ะนะครับสองหมื่นสามพันนะครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามสามสามห้านะครับแม่อ่างๆนะครับสาวสามมาสันอันนี้ร้อยนี่ก็หมื่นกว่าเพราะมื่อนี้อ่อนนะครับ ราคากระบือนะครับ ตลาดขนาดเล็กอ่อนๆมื่อนี้นะครับ มีเด็กหน่อย ได้เด็กหน่อยมากันหาชาลี่บ่เนี่ย
ครับผมคู่นี้เอาเก้าพันหาเด้อ
สองตัว
แม่นครับ
โอ้ยเก้าพันหาสองตัวพี่น้องมื้อนี้นะครับมื้อนี้ตลาดขนาดกลางมื้อนี้ราคาอ่อนๆนะครับครับสูง
ตอนนี้ยังขายบ่ได้อยู่
โอ้มื้อนี้มื้อนี้แบบอ่อนอีหลีนะครับ เจอแต่ละตัวเนี่ยสองหนุ่มนะครับสองหนุ่มบ่แม่นกันหาชาลีสองหนุ่มนะครับสองหนุ่มเก้าพันห้าสันว่านะครับ สูงร้อยสิบห้าบวกครับร้อยสิบร้อย
ตัวนี้ผมเอา เจ็ดพันเก้าร้อยครับ
เอา
เอาเจ็ดพันห้าไป เสมอตัวนี่บ่สองตัวนี่ก็เอาเก้าพันนี่เอา
อืมอันนี้เพิ่นว่าสิเอาเจ็ดพันห้านะสาวน้อยบ่ครับ สาวน้อยเจ็ดพันห้าสันมันนะสองตัวเก้าพันห้าสี่ครับ ตัวละสี่พันเก้า <laughs> สี่พันแปด <laughs> เออนะครับ เด็กน้อย เด็กน้อยรอดหาพันแล้วนะนะครับ ครับ
กันขี้ข้านอันนั้นก็เอาแปดพันหาพ่อไปเอาอยู่หน้าคอกเลย
นะครับเอาหน้าคอกเด้อ
<laughs> ครับผม
นี่ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้านะครับ
ตัวนี้แม่ดีสูงร้อยสามสิบเก้าครับ
แม่สูงร้อยคือสามสิบเก้านะ
สามสิบเก้าสี่สิบบวกคุณละ
เอา
ผมเอาแค่เจ็ดพันหาพ่อ
เจ็ดพันห้าเป็นงั้นอนาคตไกลอยู่เด้เพราะว่าแม่เพิ่นร้อยสี่สิบ
แม่นี่ตัวใหญ่เลยครับ
แม่แม่เกือบร้อยสี่สิบนะครับอืมนะครับอ่องข้อก็ดีนะครับครับขอบคุณครับผมนะครับแม่ลูกสามสามมั้งเนาะอืมครับ เอ้ามื้อนี้บ่มี พอได้เบิ่ง มีสาวน้อยพอได้เบิ่งอยู่เด้ ครับ มื้อนี้อ่อนนะครับมื้อนี้นะครับ นั่นแม่สาวนั่นก็หมื่นสามนะครับแม่น่ะนะครับ
เขาสามพันเจ็ดไปมันไปสาม
สามสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยนะ
แม่นมันขายเขาจะสี่หมื่นขายสี่หมื่นยังโอ้เขาได้สี่พันยังขาย
ดอน เออ
ขากันสามสามร้อย
เออขาดกันอยู่สามร้อยมันนะ เขาใหญ่นะครับแต่ว่าโครงสร้างมันอยากบางแต่ว่าเขาวงเขาดีนะครับ อืม ครับ ไปเบิ่งไกลๆบักถูสามหมื่น ครับ ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ก็ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นิดนึงนะครับ ถ่ายบ่เต็มนะครับถ่ายบ่เต็มนะครับ แต่ว่าหน้าเขาใหญ่ๆนะครับหน้าเขาวงเขายาวนะวงเขาใหญ่นะครับ นะครับ ครับ นุ่มหน่อยๆอ้วนๆก็พอไปได้อยู่นะครับ มื้อนี้อ่อนๆมื้อนี้นะครับโดยรวมแล้วอ่อนนะครับ แม่อ้วนๆใหญ่ๆก็เศร้าสามนะครับ อืม นี่ สถานการณ์เป็นยังไงทางนั้นทางนั้นเพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับ
จะไปบังขายเลยสามพันเศร้าสาม
สองหมื่นสามแม่ลูกนะครับ
แมนก็สองพันขาย
เศร้าสามเห็นว่านะครับ แม่ลูกสองหมื่นสามนะครับครับ สน
ค่อยสองค่อยสอง
สนใจสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนุ่มบ่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
หกศูนย์สี่สาม
หกศูนย์สี่สามนะครับ
พ่อกองมวยไว้ดี
เอา พ่อกองเมยวดีพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามนะ นะครับแม่ลูกลูกแม่ลูกดอน
พ่อพ่อเดียนได้นี่
<laughs>
สองพันขา
ปอดโตปอดขนาดนี้นะครับบ่มีจุดกาเลยนะครับเล็บก็
แมนพอมันขาวสมตัวเลยเด้
พอขาวเต็มเต็มเลย
พอขาวอยู่กับบ้านเลยเด้เต้ยอยู่กับบ้านเด้อยู่กับมือเลยเด้
ไฟลูกคอกนะนะครับ
สองพันเดือนพวกกระโสกสองพันนี่พวกขาย
เป็น นะครับ
หกพันหนึ่งเอา
โอ้แม่ลูกกัน
สามพัน
นะครับยังฆ่ากันอยู่นะครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูกเศร้าสามแล้ว จมูกก็ปอดโอ้นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับ <laughs> แม่ลูกหมื่นสองห้าร้อยสัน แม่โค้งๆนะครับ นะครับ เขาเทผมเนี่ย สิบสองห้าร้อย หมื่นสองพันห้าร้อย กำลังไถ่ราคากันอยู่นะครับ ถ้าไหนก็กำลังมานะครับ มันมีสาว ตัวผู้เศร้าสอง สาวน้อยนะครับสายพัฒนา
หมื่นหกพันห้าครับ หมื่นหกพันห้า
สิบหกนะครับเปิดมา ห่าง ควายเลี้ยง <laughs> ควายเลี้ยง ในห่างเวียดนาม <laughs> ครับ ครับ สื่อควายเห็น นะครับ สิบหกห้าร้อยนะครับหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ ครับราคาเปิดไปเนาะเขาดีเนี่ยนะครับ สวงดีนะครับเล็บใส่ได้อยู่นะครับ เล็บก็ใส่ได้อยู่นะครับ นะครับอ้างดีเนี่ย จักเดือนนั่น
แม่มันใหญ่ตอนนี้มันเข้าสิบเอ็ดเดือนครับ
นะครับเขาสิบเอ็ดเดือนนะครับ เมียมันใหญ่อยู่บนวานะครับ สวาบแคบดีอยู่นะครับ สวาบแคบดีนะครับ ถ่ายดีอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งห้าเจ็ด สี่เก้าสี่หนึ่งเราสนใจโทรมาสอบเอาหลังสวยถ่ายสวยนะครับ นะครับ อ้างดีนะครับสวาบแคบดีข้อดีนะครับ หนาหวานดีนะครับขวัญสองทางมีเนาะกระบาลโหนกนะ กระบาลกระโหนกใส่ได้นะครับทรงผมกระเท
ว่าขาย
นะครับเอาสาวน้อยสายพัฒนานะครับ นะครับ แม่เพิ่นสูงหลับเด่น
แม่มันร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยแม่ร้อยสี่สิบห้านะครับเอาไปได้ไกลอยู่ นะครับนะครับ ลูกสาวแม่สูงร้อยสี่สิบห้านะครับนะครับ อนาคตนะครับ เอาไปเลี้ยงไว้ใหญ่ขึ้นมากกับ ออกมาพัฒนาสายเนื้อต่อไปพี่น้องครับ ช่วงนี้ราคาอ่อนที่ว่ากับอนาคตสองสามปีข้างหน้าก็สิ ไข่ขึ้นอยู่นะครับ สายเนื้อพี่น้องครับช่วงนี้ช่วงนี้พัฒนาสายเนื้อเบิ้งเนื้อไปก่อนนะครับ
เฮ็ดไปไม่พอเนี่ย ขายกับ ซื้ออีกก็ได้ผมขายมันหกพันเจ็ด แต่เพิ่นสิจ่ายเงินผมตัวใดบ่รู้
พูดของเราคุยอยู่น้ำเมียสอนพูด
ครับ
อีหยัง
ถามตัวนี้มาขายไหม
จะก็ไปดิผมขายขายต้องหาพุ่นแล้วกันขายไปก่อนแล้ว
คุยน้ำเมียเจ้านั่น ว่าตัวเมียมันถามนี่
เฮ็ดไปไม่พอ
ขึ้นได้ลงได้เท่าไหร่นี่ นี่เด้ของคน
อืม อืม นะ ครับ บ่ทันเปิดราคานะ ทีมเวียดนามก็กลับมาแล้วนะครับ ทีมใหญ่นะครับ ในห่างใหญ่เพิ่นกลับเข้ามาแล้วนะครับ